ไลฟ์สดนี้แล้วนะคะก็สามารถ จิ้มลิงก์ภาษาอังกฤษ ตรงที่ปักหมุดเข้าไปติดตามฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะคุณแม่อ่ะ ก็ เอาเท่าที่เห็นก็แล้วกันเนาะมันมันปิดกั้นอ่ะ อืม ก็อ่ะฝากถึงกับอนุโมทนาบุญด้วยกับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะสำหรับ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะคะที่ร่วมบุญกันเข้ามาในการร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีปีนี้ นะคะอ่า ทางเพจเจ๊ฟองเบียร์ทางบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดก็เป็น อ่าเจ้าภาพหรือว่าเป็นประธาน นะคะกฐินปีนี้ เนาะปีที่แล้วเนี่ย ร่วมกันเข้ามาเท่าไหร่นะจำถ้าจำจำไม่ผิดหนึ่งล้านสองแสนเท่าไหร่เนี่ยแหละนะคะแต่ปีนี้น่าจะไม่ถึงล้านเพราะว่าเราไม่ได้มีทำการเปิดเปิดบุญไว้ อ่าคือปีที่แล้วเนี่ย ร่วมบุญกันเข้ามาล้านสองเนี่ยคือจะบอกว่าเราใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานหลายเดือนเลยกว่าจะได้เงินจำนวนนี้มาร่วมสร้างบุญในการสร้างอุโบสถแต่ปีนี้ แทบเหมือนเหมือน เหมือนยังไงอะ ไวเนาะไวไว ก็คือเหมือนจะไม่ได้มีเวลาแบบบอกเพื่อนๆบอกเอ่อ เอฟ ซี เลยเนาะอืม อ่ะโอเค พูดถึงพูดถึงหวยกันแล้วกันสำหรับแนวทางงวดนี้ ก็ อ่างวดประจำวันที่หนึ่งเนาะหนึ่งพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะฝากแชร์ด้วยนะคะแม่เพจโดนปิดกั้นไม่รู้เป็นอะไร เออเหมือน Facebook เขา จะไม่ให้ไลฟ์สดแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็ พูดถึงแนวทางนะคะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย อ่าประจำงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วก็เดี๋ยวเราลงให้พรุ่งนี้ในกลุ่ม นะคะ เออช่วงนี้ก็ยุ่งยุ่งด้วย อืมปกติเราก็เนาะมีเวลาเมาส์มอยพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย อืม อ่ะ สวัสดีค่ะ อยากอ่านคอมเมนต์มากเลยแต่คอมเมนต์ไม่ขึ้นก็จะพยายามอ่านนะคะใครคอมเมนต์อะไรมาก็จะพยายามอ่าน อ่ะฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะคุณแม่ อืม ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ อ่ะโอเค ฮานอย เหนื่อยนะฮานอยเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยเมื่อวานก็ออกเบิ้ล แต่เมื่อวานต้องบอกว่าจึ้งมาก เออเจ็ดหกหกเจ็ดเลขทูป เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้จุดค่ะไม่ได้จุดไม่ได้จุดพอดีว่าเดี๋ยว จะเตรียมจัดของแล้ว เออเมื่อกี้ร้านสังฆภัณฑ์จากสามชุกสังฆภัณฑ์เพิ่งจะมาส่งเห็นไหม เพิ่งจะมาส่งของ อืม แค่ของ อ่าของเครื่องกฐินนี่ก็ สั่งมาก็ฟาดฟันไป เป็นแสนแล้ว <laughs> เออเป็น ใครว่าเป็นเจ้าภาพกฐินนี่อือหือ เนาะเขาบอกเหมือนบวชพระ องค์หนึ่งแหละอะ เหมือนบวชพระรูปหนึ่งเลย เครื่องกฐินแน่นจริงอะก็เนาะ เพื่ออานิสงส์สูงสุดนะคะ อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลย ผิดถูกเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่าพอหอมปากหอมคอเนาะแม่เนาะสนุกสนานกันไปเพื่อความบันเทิงนะคะไม่ดราม่านะก็สำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวเราจะเอ่อเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้นะคะในกลุ่มใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็เดี๋ยวลงพรุ่งนี้ให้เป็นอันดับแรกเลยนะคะคือเราจะลงในกลุ่มก่อน อ่ะคุณแม่ใครแคปแล้วดันเลขสองขึ้นมาให้ด้วยค่ะ ถามกันมาเยอะอยาก ซี เอฟ ทูบอืมเจ๊ขาอยาก ซี เอฟ ทูบค่ะ ก็หลังจาก